สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ วันนี้ผมพามา จุดไคลแม็กซ์ของบางแสนนะครับ ก็คือเขาสามมุขนะครับนี่บรรยากาศ โอ้โห เจ๋งมากๆครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับไปครับ นู้นนะครับฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น เป็นวิวของโค้งนะครับ โน้นนะครับ โค้งของ อ่าเขาสามมุขนะครับ ลิงค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่นี่ครับลิงเต็มเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาก็ พยายามดูแล ดูแลทรัพย์สินเราด้วยนะครับ เพราะว่าลิงเยอะมากครับตรงโค้งนี้สวยมากเลยนะครับ เวลาขับมาเย็นๆเนี่ย จะเป็นแบบว่าวิวคล้ายๆแถวจันทบุรีเลยนะครับ ค่อนข้าง สวยเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านบนตรงนู้นที่จะมีตัวอักษรผมเคยมานานแล้ว นะครับก็น่าจะเขียนว่า เขาสามมุขนะครับ อยู่ด้านบน นะครับ ที่จะเป็นไฮไลท์นะครับนี้ นะครับ ตอนนี้วันวันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ทะเลก็
พี่โก
ก็โอเคอยู่นะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ครับโอเคอยู่นะนะครับ จริงๆอ่ะเราสามารถลงไปข้างล่างได้นะครับ จะไปลงฝั่งตรงนู้นใกล้ๆกับ ร้านกาแฟนะครับ ลงไปแล้วก็ไปถ่ายรูปได้ นะครับ แต่แถวนี้สวยนะครับ ทะเลค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับ ไปครับ โอ้ตัวน้อยตัวน้อย นี่ครับ ตรงนี้ลิงเยอะเลยนะครับนี่ข้างบนก็คือเป็นเขานะครับ เขาสามมุข ครับ เยอะเลยนะครับ แถวนี้ ฝั่งนี้พี่ๆเขาก็มา ตกปลาตกหมึก นะครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้โค้งตรงนี้สวยครับโอ้ยดูภูเขาฝั่งนู้นสวยมากเลยนะครับ
มีหมอก
โอ้สำหรับฝั่งนี้วิวสวยมากเลยครับนี่นะครับตรงนี้มีทางลงไปด้วยนะครับเนี่ยสามารถลงไปถ่ายรูปด้านล่างได้นะครับ สำหรับเขาสามมุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทะเล นะครับ แล้วก็เป็นกว้างๆเลยโอ้ดูพี่เขา ตกปลา นะครับได้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูพี่เขาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเขาได้ปลาตัวใหญ่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูหน่อยนะครับอืม โอ้ ตัวใหญ่เลย ตัวเบ้อเร่อเลย อืม โอ้ครับพี่ลิงครับนั่งแบบ วี ไอ พี นะครับมากับรถเขาเลยครับ สบายเลยนะ มากับรถเขาเลยนะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับผม โอ้อร่อยมากเลยใช่ไหมครับโอ้คัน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 ขอเกาหน่อย อร่อยไหมครับ อ๋อ อร่อยมากเลย อืมนะครับ นี่เป็นวิวตอน ตอนนี้ผมกำลังลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือติดกับตัวร้านกาแฟ นะครับ วิวสวยๆนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบน นะครับวิวก็สวยมากเลยนะครับตรงนี้นะครับฝั่งโน้นเป็นร้านกาแฟนะครับตัวคล้ายๆกับ ประภาคารนะครับแล้วก็ มีชายหาดสามารถลงไปได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างบนของเขาสามมุขนะครับจะเห็น บริเวณตรงนู้นนะครับเป็นแหลมแท่น นะครับแล้วก็ ถ้ามองไปฝั่งนู้น นะครับจะเป็นทะเลแบบกว้างๆสวยๆเลย นะครับ นี่ครับนี่คือด้านบนสุดของเขาสามมุขนะครับของจุดชมวิว นะครับ นะครับถ้าเราขึ้นมาตรงนี้ ก็จะเป็นทะเลกว้างๆเลย ครับทะเลกว้างๆสวยๆเลยแบบนี้ นะครับวันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับวันนี้มันผมมาวันอาทิตย์ด้วย นะครับแต่ถ้าไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับนี่ตรงนี้ มาแล้วก็ โอเคนะครับ เย็นสบายดีนะครับแล้วก็มองเห็นวิวกว้างๆครับตรงนู้นสามารถลงไปได้นะครับด้านล่างที่เป็น ชายหาดนะครับสามารถไปถ่ายรูปได้นะครับด้านล่าง ครับถ้ายังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับที่เขาสามมุขนะครับจังหวัดชลบุรีครับ ก่อนถึงบางแสนนิดเดียวนะครับฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปเที่ยวแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เสมอๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ